สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่กับผมรถไถโซนบ้านนอกครับผม วันนี้ร็อกกี้ก็เพิ่มพลังแล้วนะครับ นี่ ติดต่อช่างมาจากโซนฝั่งสุรินทร์นะครับ ร็อกกี้มาแอบเพิ่มความแรงอีกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้โมปั๊มหรือเปล่านี่หาช่าง ฮะ ทำอะไรนี่ โอ้ช่างกำลังตั้งใจทำอันนี้อยู่ครับ น่าจะโมปั๊มครับ ร็อกกี้มาแอบเพิ่มความแรงนี่เองครับผม หลังจากขึ้นโบไม่ไหวครับผม นี่ครับ โอ้ โอ้ ยายากำลังโมปั๊มอยู่ครับผม เอาเดินเบาอย่างนี้แหละ ย่า ย่า เดี๋ยวไปดูควันก่อนครับ นี่ครับ ย่า นี่ ย่า นี่ไม่ธรรมดานะครับ โอ้ดินติดเต็มกระบะเลยครับผม โอ้ กำลังทดสอบระบบอยู่ครับ ว่าจะผ่านหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นเครื่อง195นะครับ ฝาดำครับผม นี่ครับเป็นเครื่องตัวเก่านะ ช่างก็กำลังนี่อยู่ครับ ช่างแชมป์บ่ มาจากโซนฝั่งสุรินทร์ครับผม โอ้เจ้าของเริ่มยิ้มแล้วครับนี่ไอ้ไส้อิ๋วนะ นี่ครับคงจะคุ้นหน้ากันตากันดีนะครับ บักไส้อิ๋วครับไม่เคยโดนน้ำมา 2-3 เดือนแล้วครับผม นี่ครับ มาแล้ว โอ้ ย่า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  <laughs> โอ้ เร่งทีนี่ไอพุ่งเลยครับผม <laughs> เสียงเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ เสียงเริ่มมาแล้วนะ ช่างกำลังตั้งอยู่ครับ นี่ มาแอบโม่ปั๊มอยู่นี่เองครับ เจ้าร็อคกี้ครับ อยากได้เสียง อยากได้ความแรงเพิ่มขึ้นครับผม ถ้าชุดนี้ไม่แรงก็เกาะโบเลยครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่เจ้าของ เอ้า ดูไปรอบนี้จบไหมนี่ อ๋อ จบไหม แรง
แรง
นี่ได้เสื้อมาจากไหนนี่ วัยรุ่นสุพรรณบ่ โอ้ สุพรรณเปตงยะลาบ่ ฮะ สุพรรณจากไหนนี่ เปตงใช่ไหม
เปตง
อันนี้ติดต่อช่างมาจากไหนนี่
ช่างมาจากสุรินทร์
ไอ้โปรโมทช่างหน่อย
ดี เด็ดเร็ว
เด็ดเร็ว
ดี
ดี โอ้ โอ้ เริ่มมาแล้ว โม่ปั๊มครับ เอาเส้นไหนวิ่งได้หมด ประมาณนี้เลยนะ เร็ด โอ้ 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 ย่า ย่า โอ้ เริ่มได้แล้วครับ ว่าไงช่าง ได้ไหม ได้ไหม อ๋อ นี่ครับ โม่ปั๊มใหม่ครับ เสียงเครื่องเดินหอบอยู่ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ไม่ติด
ลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับผม